สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเกาะติดข่าว TNN นะครับกับคุณดินและผม RAMPIRAT และล่ามภาษามือนะครับคุณพนิตาโพเย็นครับ
ค่ะช่วงแรกนี้นะคะติดตามบรรยากาศงานเข้าพรรษากันก่อนนะคะซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะมีทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะต่างก็เดินทางไปร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นทีเดียวที่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
และอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือการจัดร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองค่ะแล้วก็มีการแสดงถึงวิถีชีวิตนะคะของคนในท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีด้วยไปติดตามรายงานสดนะคะจากคุณทัดดาวทองอิ่มนะคะรายงานมาจากจังหวัดอุบลราชธานีกันค่ะ ขอบคุณคุณทัดดาวทองอิ่มมากค่ะ
ครับนักท่องเที่ยวนะครับก็แห่ชมขบวนเทียนพรรษานะครับที่หลายจังหวัดนั้นจัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับโดยมีประชาชนเข้าร่วมชมความงามเป็นจำนวนมากครับ ขบวนเทียนพรรษาจากคุ้มวัดต่างๆในจังหวัดนครราชสีมานะครับได้ตั้งขบวนแห่บริเวณสี่แยกถนนราชดำเนินหน้าห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่าเคลื่อนขบวนไปตามถนนสายต่างๆในเขตเทศบาลนครราชสีมาเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมความงดงามของขบวนเทียนพรรษาของแต่ละวัด ซึ่งขบวนเทียนที่เข้าร่วมประกวดส่วนใหญ่จะเน้นการแกะสลักเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าและเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยปีนี้จังหวัดนครราชสีมามีขบวนเทียนเข้าร่วมประกวดนะครับห้าสิบขบวนภายใต้ชื่องานแห่เทียนโคราชเสริมบุญสร้างบารมีท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่แห่ชมความงดงามของขบวนเทียนพรรษากันอย่างคึกคัก